คุณจะเก่งก็ต่อเมื่อคุณทำในสิ่งที่ คนอื่นทำไม่ได้ แล้วคุณทำได้มันได้โดยง่ายๆอ่ะ นั่นแหละคุณจะถูกมองว่าเก่งเว้ยหมายความว่าคุณทำอะไรก็ได้อย่างหนึ่งอ่ะคนอื่นแม่งมองกูทำได้ไงวะเฮียแม่งเก่งนั่นแหละแล้วก็เท่ากับคุณทำได้ง่ายๆอย่างเงี้ย นั่นแหละคือเก่งแค่นั้นเองนั่นแหละแล้วคุณก็ได้รับค่าตอบแทนมากกว่าคนอื่นมันเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่คุณ มีความสามารถที่เท่าเทียมกับคนอื่นหรือว่าเป็นความสามารถที่อันนี้ไม่ได้ว่านะคือหาได้ทั่วไป คุณก็จะรับผลตอบแทนเท่าคนอื่นไม่มีเหตุผลที่จะต้องได้ผลตอบแทนเท่าคนอื่น โลกนี้แม่งโหดร้ายอยู่แล้วโลกไม่ได้โหดร้ายหรอกคนแม่งโหดร้ายไอ้เหี้ย บอกให้ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คำคำนี้ใช้ได้เสมอพี่อาจจะเป็นคนรุ่นเก่านะพี่อาจจะอายุ35แล้วพี่อาจจะสอนอะไรที่มันแปลกๆไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ตัวเราเองผมมองว่าคนเราพัฒนาตัวเองจะดีกว่า พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า อย่าโทษชะตาอย่าโทษชะตาฟ้าลิขิตเลยครับมันไม่มีจริง ดังนั้นน่ะ มันไม่มีคำว่าสายหรอกครับสำหรับคนที่ ตั้งใจแล้วก็สู้จริงๆนะครับตั้งใจซะมีวินัยรับผิดชอบขยันสู้อดทน พยายามให้มากกว่าคนอื่นครับถ้าคุณพยายามมากกว่าคนอื่นคุณก็จะมีมากกว่าคนอื่นมันก็แค่นั้นเองครับ คุณอยากมีมากกว่าคนอื่นใช่ไหมคุณต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นครับเรื่องปกติอยู่แล้ว คุณต้องพบกับปัญหาที่คนอื่นเขาไม่เคยเจอ ปัญหาที่คนอื่นเขาไม่เคยเห็น แล้วคุณต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากทำ ถ้าคุณทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากทำได้ คุณก็จะได้รับรางวัลนั้นไป นะครับบนยอดพีระมิดอ่ะ มีพื้นที่น้อยเสมอเว้ยจำไว้ขอให้เป็นวันที่ดีครับผมขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ